ผมเชื่อว่าที่สุโขทัยพี่ต้องมีประสบการณ์บ้างแหละ
เออ
พี่เคยไปนอนสุโขทัยไหม
สุโขทัยไม่มีครับมี
เฮ้ย
ที่เพชรบุรี
โอ้ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่กำแพงเพชร
กำแพงเพชรเฮ้ยเออกำแพงเพชรที่กำแพงเพชร
กำแพง
เป็นตำนานที่โรงแรมที่กำแพงเพชรที่หนึ่ง
แต่กำแพงเพชรเนี่ยเหมือนฝัน เหมือนผมมาฝัน
ครับ
เหมือนฝันอันนี้ไม่แน่ใจว่า หลับไปหรือยัง
ครับ
อืม
มันชื่อโรงแรมเอ๊ะไม่บอกดีกว่าชื่อโรงแรมบอกไม่ได้เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ทุกวันนี้น่าจะยังมีอยู่
บอกได้ครับแต่พี่ต้องรับผิดชอบแค่นั้นเอง
<laughs>
และไอโรงแรมที่จังหวัดสตูลยังอยู่ไหมพี่
เรา
ไม่น่าอยู่แล้วนะผมว่าแต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันเป็น
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นมันเป็นเหมือนโรงเรียนเธอที่ยกสูงขึ้นมาเป็นสอง
อืม
อ่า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 
ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งฝั่งละประมาณ10ห้องอะไรเงี้ย
เหมือน
ครับครับ
เหมือนเอาโรงเรียน มาทำใหม่เป็นโรงแรมมา renovate อะไรอย่างเงี้ยป่ะประมาณนั้นป่ะ
ใช่มันเป็นสองฝั่งฝั่งละประมาณ10ห้อง อะไรเงี้ยเป็นโรงแรมเล็กๆเป็นห้องแ
อ่าฮะ
อืมอืมครับพี่
ค่พอนอนได้
อ่าอ่าฮะ
อืม
ประมาณนั้น
ฮะ
แต่จำได้ว่ามันมีบ่อน้ำอยู่ตรงกลาง
ที่กำแพงเพชรหรือว่าที่สตูลพี่ที่สตูล
ไม่
อ๋อที่สตูล
ที่กำแพงเพชรเนี่ย นอนแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ดูอะไรอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะเล่าผมเห็นพี่ชะเง้ออะไรพี่ชะเง้ออะไรอยู่
สองรอบแล้วสองรอบ
เขาเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วผมจะเห็นเขาตลอด
เขาว่าใครเขาว่าใคร
ที่บ้าน ผมเข้าใจว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน
เอาละครับทุกคน
อ่า
มีผู้ฟัง
ผม
พิเศษเพิ่มมาแล้วครับทุกคน
ผม
<laughs>
ผมจะเห็นเขาตลอดเห็นเขาตลอด
โอเคโอเคโอเค อาจจะ
จนเฉยละ
ครับครับพี่
ที่กำแพงเพชรเนี่ยเล่นเล่นเสร็จ งานกาชาดเล่นเสร็จแล้วขึ้นไปนอนแล้วกินเหล้ากันด้วยกินเหล้ากัน
ครับ
กินเหล้ากันเล่นเสร็จ5 ทุ่มกินเหล้ากันประมาณตี 1ทุกคนก็แยกย้ายกันนอน แยกย้ายกันไปนอนแล้วทีนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าโรงแรมเนี้ยมันมีอะไร
ครับ
แต่ผมรู้แต่ว่าไอ้คนขับรถแม่งไม่ขึ้นมานอนบนโรงแรม
อ่า
อืม
เออมันบอกว่าพี่ไม่ต้องจองห้องให้ผมเดี๋ยวผมรอในรถ
ครับ
คนขับรถนี่เป็นคนพื้นที่ป่ะพี่
ผมก็ คนกรุงเทพ
อ๋อคือ
คนกรุงเทพแต่ว่ามันวิ่งให้คอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตแบบ
เชื่อว่ามันรู้จัก
อ๋อ
เยอะมาก
ตำนานดี
แต่ มันน่ะรู้แต่ผมไม่รู้แล้วแม่งก็ไม่บอก
อ่า อ่า อ่า
อ่า ผมนอนนอนนอนอยู่เคิมเคิมเข้าใจหลับไป
ครับ
หลับไปแล้ว ฝันหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าฝันหรือว่าอะไร คือ สองคน เดินตัวเปียกทะลุเข้ามาในห้อง
อ่า
แล้วมายืนที่ปลายเตียง
อืม
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่เล็กเล่าต่อเดี๋ยว
เดินตัวเปียกเลยนะ
ครับ
เหมือนตกน้ำมา
ครับ
ใส่ชุดเหมือนคนเล่นสงกรานต์มาเดินมายืน
ผู้หญิงผู้ชายหรือว่าผู้หญิงรู้คู่ทั้งคู่
ผู้ชายก็เป็นพ่อลูกทั้งคู่ผู้ชายทั้งคู่
ผู้ชายทั้งคู่ครับ
เดินเข้ามายืนตรงปลายเตียง ผมอ่ะก็เลยถามไปว่าในฝัน
ครับ
เขาเข้าใจว่าตัวเองฝัน
ครับ
เพราะว่านอนไปได้สักพักแล้ว ถามว่า อ้าวผีหลอก <laughs> อันนี้มันเป็นเรื่องฮานะครับผม
อ่า
อ้าวผีมาหลอกเหรออยากได้อะไรอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญให้นะ
ฮะฮะ
ไป ขอนอนก่อน แล้วแม่งก็เดินออกไปเว้ย
อ่าอ่าอ่า
เชื่อด้วยเชื่อฟัง
เดินทะลุประตูออกไปเชื่อฟังดีมาก
ทะลุประตูเห็นกระตาเลยเหรอพี่
อ่ะผมเข้าใจว่าผมฝัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เข้าใจว่าผมฝันว่าคือทะลุประตูออกไป
ครับ
จนเช้ามาประมาณ10 โมง 10 โมงตื่นขึ้นมาไม่ทันกินอาหารเช้าตื่นมา รถจะออกเที่ยงผมก็มานั่งเรียบเรียงเฮ้ยเมื่อคืนกูฝันว่ามีคนเดินเข้ามาในห้อง สองคน หรือว่าแม่งผีหลอกเราวะ แต่ความที่เราเมามากเราก็เลยแบบ
นะฮะ
ไม่ได้สนใจ
ครับ
ก็เก็บของใส่กระเป๋าสะพายแล้วเดินดูโรงแรมรอบๆชั้นที่ผมนอนเนี่ยคือชั้น4
ฮะ
ชั้น
อืม
4มีห้องหลายๆคนนอนชั้น4ผมก็เดินไปด้านหลังของโรงแรมเดินไปดู เชี่ยแม่เตาอะไรวะ มันเหมือนเป็นเตาเก่าๆเป็นแบบใหญ่มาก ขาวๆ
เต่า
มันเหมือนแบบเหมือนเป็นเตาอบผมก็เข้าใจว่า ใส่ คือแบบคิดในใจแม่ มันคือโรงพยาบาลเก่าปะวะ
อื
ฮะ
เหมือน
ม
ในที่แบบเขา ฆ่าเชื้อพวกแบบต้มพวก
อ่า
อ๋อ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 
ที่นอน ผ้าอะไร
ตู้
อ๋ออ๋อ
ตู้อบตู้อบฆ่าเชื้อ
ผมบอกเชี่ย โรงพยาบาลเก่าปะวะ ผมก็เดินเลยเดินขึ้นชั้น5เดินขึ้นชั้น5เดินไปชั้น5เงียบมาก
ครับ
เดินขึ้นไปแล้วผมรับรู้ได้เลยว่า ชั้นเนี้ยแม่งไม่มีใครอยู่แน่นอน
อือฮึ
เดินลึกเข้าไป
อืม
เดินลึกเข้าไป
ยังอุตส่าห์เดินเข้าไป
เดินลึกเข้าไปเพื่ออยากรู้ว่าแม่ง มันเงียบจริงเปล่าวะ3ห้องที่ผมเห็น มียัน ติดอยู่3ห้อง
<laughs>
เรียงกัน ผมเนี่ยโอ้โห เยอะแม่3ห้องเลยแต่ละยันนี่มีเยอะป่ะ
อ่ะ
ท่านท้าว
เวสสุวรรณ
เวท
ไปสุวรรณ
ท่านท้าวเวท ติดหน้าห้อง3ห้องแล้วก็มียันอีก 3-4 ยันผม เฮ้ยแสดงว่าเมื่อคืนกูไม่ได้ฝันนี่หว่า
อ่า
อืม
เดี๋ยวก่อนนิดนึงครับพี่เล็กเกร็ดความรู้สำหรับท่านบางคนที่ฟังอยู่แล้วไม่รู้นะครับท้าวเวสสุวรรณนี่คือถือว่าเป็นเทพเป็นองค์ที่แบบป้องกันภูตผีปีศาจโดยเฉพาะเลย
ป้องกันภูตผีปีศาจอยู่ในแดนของ นรกอ่ะนรกอ่ะ
ในความเชื่อในความเชื่อทางศาสนา
นะฮะ
ในความเชื่อ
อ่า อ่า
ก็ดูแลว่า
เป็นความรู้เล็กๆนะครับอ่า
ไม่ ออกไปยุ่งกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเชิญต่อเลยครับพี่เล็กครับเชิญต่อเลยครับ
ประมาณนั้น ผมก็เดินกลับเดินแบบเก๊กๆมากูไม่วิ่งแต่คือในใจเนี่ยสัตว์เอ้ยไว้คืนกูโดนผีหลอกเดินล
<laughs>
งมาชั้นสี่แล้วก็กดลิฟต์จะกดลิฟต์เชื่อแล้วเกิดแม่งอยู่ในลิฟต์วะ ผมเดินลงมาข้างล่าง เดินมาข้างล่างเจอคนขับรถแม่งนั่งรออยู่ บอกพี่หลับสบายไหม สบาย มึงทำไมไม่บอกกูวะ แม่งหัวเราะ ไอ้สัส มาบอกโอ้พี่ผมโดน2 ครั้งแล้ว บอก
อ่า
ผมไม่บอกกู
อ่า
บอกว่าพี่จะนอนได้ไงอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ต้องเหนื่อยเลย <coughs> แล้วถึงมาเล่ากันใน
โดนเหมือนกันไหมพี่
ฮะ เขา
โดนเหมือนกันไหมพี่
โดนดึงขา
อ๋อ
เขาโดนดึงขาดึงผ้าห่ม
อืม
ที่ผม
เขาบอก โดนดึงขาดึงผ้าห่มออกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อที่ผมอยากรู้พี่เล็กคือ มาเป็นพ่อลูกใช่ไหมฮะ มาเป็นพ่อลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
พ่อลูก
แต่งตัวยังไงครับผมอยากรู้การแต่งตัว พอจะจำได้ไหม
ใส่หมอห้อม
อ๋อหม้อห้อมใช่ไหมพี่
ใส่หมอห้อม
อ่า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 
ลูกนี่ใส่เสื้อลาย
ครับ
เสื้อลายดอก
อ่า
เสื้อลายดอก ใส่กางเกงดำ
อ๋อ
แต่ว่า เสื้อลายดอกไม่ได้ติดกระดุมนะ
ครับครับครับ
ปล่อยกระดุมออกเหมือนคนบ้านนอกที่ใส่เสื้อแล้วแบบไม่ใส่กระดุมอ่ะ
อ่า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 
นะฮะ
มาทั้งคู่เลย
ครับ
แล้วมายืน เปียก ท้าวเวสคือหนึ่งในเทพสี่นี่ผู้รู้เทพสี่
ผู้รู้ครับผู้รู้
คุณแอม